การรักษาโรคหลอดเลือดสมอง Stroke โดยการสวนลากลิ่มเลือด Thrombectomy สวัสดีค่ะ วันนี้น้องบัว ขอแนะนำทุกท่านให้รู้จักกับโรคชนิดหนึ่งที่ทุกท่านจะต้องรู้จักไว้ เพื่อดูแลคนในครอบครัวของท่านค่ะ โรคชนิดนั้นคือ โรคหลอดเลือดสมอง และคำว่า stroke นั่นเองค่ะ และโรคหลอดเลือดสมองสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัย เปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่ติดตัวเราไปทุกที่ที่ไม่เลือกเวลาเกิด Stroke คือภาวะที่สมองขาดเลือดไปเลี้ยง หรือมีเลือดไปเลี้ยงไม่เพียงพอทำให้สมองส่วนนั้นได้สูญเสียหน้าที่การทำงานหรือตายไป
แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับน้องบัว
มักมีสาเหตุจากหลอดเลือดสมองตีบ อุดตัน ที่เกิดจากไขมันในหลอดเลือด มากจนทำให้เลือดไหลเวียนได้น้อยลง และเกิดจากลิ่มเลือดที่ไปอุดตันทำให้เลือดไหลเวียนไม่ได้ หรือไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอค่ะ อีกสาเหตุคือ หลอดเลือดสมองแตกทำให้เลือดไหลออกนอกเส้นเลือด ไม่ไปเลี้ยงเนื้อสมองที่ต้องการทำให้สมองตายนั่นเองค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับ ว่าคนในครอบครัวของเราเป็นโรคหลอดเลือดสมอง
โรคหลอดเลือดสมองนั้นอันตรายมาก ต้องรีบพาผู้ป่วยมาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด ดังนั้นเรามาเรียนรู้วิธีสังเกตอาการตั้งแต่เริ่มต้นกันค่ะ อาการของคนที่เป็นหลอดเลือดสมองนั้น สังเกตได้จาก 1. อยู่ๆก็มีแขนหรือขาอ่อนแรง แขนตกยกไม่ขึ้นแบบฉับพลัน ส่วนใหญ่มักจะเป็นครึ่งซีกทั้งแขน ขาซ้ายหรือขวา มีปัญหากับการทรงตัว วิงเวียนบ้านหมุน 2. หน้าเบี้ยว ปากเบี้ยว 3. พูดไม่ชัด พูดลำบาก 3 อาการหลักนี้สังเกตไม่ยากค่ะ สรุปเป็นคำง่ายๆได้ดังนี้ค่ะ Fast F คือ Face หน้าเบี้ยว A คือ Arm แขนอ่อนแรง S คือ Speech พูดไม่ชัด และตัวสุดท้าย T คือ Time เป็นตัวสำคัญที่เราต้องทำค่ะ คือต้องจดจำเวลาที่เริ่มมีอาการเพื่อแจ้งแพทย์ และรีบพาผู้ป่วยมาโรงพยาบาล ภายใน 270 นาที หรือ 4 ชั่วโมงครึ่งค่ะ หากผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษาและปล่อยให้อาการกำเริบ จะมีโอกาสพิการร้อยละ 60 โอกาสเสียชีวิตร้อยละ 15 โอกาสกลับเป็นปกติมีเพียงร้อยละ 25 เพราะโรคหลอดเลือดสมองเมื่อมีอาการ ผู้ป่วยต้องได้รับการวินิจฉัยและรักษาภายใน 270 นาที หรือ 4 ชั่วโมงครึ่ง หากรักษาไม่ทัน เสี่ยงเป็นอัมพฤกษ์ อัมพาต หรืออาจตายได้ การรักษา เมื่อผู้ป่วยมาถึงโรงพยาบาล ภายในเวลาที่กำหนด แพทย์จะทำการประเมินผู้ป่วย ตรวจร่างกาย ตรวจระบบประสาทเบื้องต้น เจาะเลือด ส่งตรวจแลบตามที่แพทย์สั่ง และซักประวัติอาการของผู้ป่วยจากญาติอย่างละเอียด จากนั้นส่งผู้ป่วยทำ CT Brain ทันที รอผล 30-40 นาที เมื่อรายงานผล CT Brain ถ้าไม่มีเลือดออกในสมอง การรักษาแรกคือ การให้ยาละลายลิ่มเลือด แพทย์จะประเมินข้อบ่งชี้ ข้อห้ามในการใช้ยา รวมถึงตรวจสอบผลเลือดที่ส่งตรวจ ให้คำแนะนำกับผู้ป่วยและญาติ ถึงประโยชน์และผลข้างเคียงของการได้รับยาละลายลิ่มเลือด และให้ญาติเซ็นเอกสารใบยินยอมในการให้ยาละลายลิ่มเลือด การรักษาต่อมา หลังให้ยาละลายลิ่มเลือดแล้ว คือการสวนลากลิ่มเลือด หลังจากที่ผู้ป่วยได้รับยาละลายลิ่มเลือดแล้ว แพทย์จะให้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยมาที่ห้องผ่าตัด พร้อมกับมีญาติตามมาด้วย จะมีพยาบาลประเมินสัญญาณชีพ วัดความดัน วัดค่าออกซิเจนในเลือด และเคลื่อนย้ายผู้ป่วยขึ้นเตียงสำหรับการผ่าตัด ขั้นตอนแรก ผู้ป่วยจะได้ดมยาสลบ ใส่ท่อช่วยหายใจ โดยมีทีมวิสัญญีเป็นผู้ดูแล จากนั้นพยาบาลจะทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อที่บริเวณขาหนีบทั้งสองข้าง และคลุมด้วยผ้าสะอาดปราศจากเชื้อ เมื่อเตรียมผู้ป่วยพร้อมแล้ว แพทย์จะเริ่มทำการสวนลากลิ่มเลือด โดยจะเริ่มใส่สายสวนที่หลอดเลือดแดงใหญ่ บริเวณขาหนีบขึ้นไปยังหลอดเลือดสมอง และฉีดสารทึบรังสีผ่านสายสวน เพื่อหาตำแหน่งที่มีลิ่มเลือดอุดตัน เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการ แพทย์จะทำการสวนลากลิ่มเลือดออกทันที เมื่อเสร็จสิ้นการรักษา แพทย์จะใช้อุปกรณ์เพื่อเย็บปิดเส้นเลือดแดงใหญ่ที่ขาหนีบและปิดแผลด้วยก๊อซ จากนั้นทีมวิสัญญีหรือทีมดมยาจะเฝ้าประเมินอาการผู้ป่วยต่อ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง และส่งผู้ป่วยนอนรักษาตัวต่อที่หอผู้ป่วย Stroke Unit การดูแลหลังสวนลากลิ่มเลือดเสร็จ ผู้ป่วยต้องนอนราบ ไม่งอขาข้างที่ใส่สวน 6-8 ชั่วโมง เมื่อครบ 6-8 ชั่วโมง ผู้ป่วยสามารถลุกนั่งบนเตียงได้ สังเกตอาการแผลบวม ปวดแผล ชาที่ขา เท้าบวมคล้ำ คลำชีพจรไม่ได้ หรือมีอาการผิดปกติอื่น ๆ ให้พยาบาลแจ้งแพทย์ทันที แพทย์จะติดตามเยี่ยมอาการผู้ป่วย เพื่อประเมินระบบประสาทอย่างต่อเนื่อง ทางโรงพยาบาลอุดรธานี เรามีทีมแพทย์ที่มีประสบการณ์ และความชำนาญในการรักษา ขอให้ท่านไว้วางใจ เราจะให้บริการตรวจรักษาท่านอย่างเต็มความสามารถ ขอบคุณค่ะ